เนี่ยครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้ายานะครับวันนี้เดี๋ยวน้าจะมา พามาดูเจ้าตัว โต๊ะนะครับโต๊ะสนามที่มีน้ำหนักเบานะครับขนาดกระทัดรัดน่าใช้นะครับของแบรนด์ K2 นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Speed T นะครับเดี๋ยวดูกันว่า ดูลักษณะภายนอกนะขนาดจัดเก็บเนาะ นี่นะครับก็ตลับเมตรวัดเลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ จัดเก็บนะครับ58ถึงประมาณ60นะครับเนาะ58ถึง60เซนนะครับนี่ขนาดนี้ส่วนในแนวนี้นะครับก็ อยู่ที่สัก15เซนนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้ขนาดจัดเก็บเนาะ ต่อมา ก็จะอยู่ในส่วนของน้ำหนักนะครับเดี๋ยวนะขอเซตกิโลก่อนให้เป็นกิโลกรัมแล้วก็เดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักอันนี้เอาของจริงเลยก็น่าจะไม่ต่างจากสเปคที่ทางแบรนด์เขาเคลมไว้นะครับเดี๋ยวนะขอชั่งก่อน ครับ ทุกคนจะเห็นไหมเนาะ นะขอชั่งกิโล เซตกิโล ชั่งปึ๊บ ตัวนี้อยู่ที่ นะครับก็ประมาณ1โล1นะครับ1โล1นะครับ1โล1ถึง1โล2นะครับก็1กิโล2ขีดนะครับน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับเบา พอๆกับอันนี้เป็นเก้าอี้ตัวเล็กเดี๋ยวเราลองวัดเก้าอี้ตัวเล็กดู เก้าอี้ตัวเล็กนี่ก็เบานะครับน่าจะใช้คู่กันน่าจะดี นะครับ เก้าอี้ตัวเล็กนี่ก็ประมาณอยู่ประมาณ1กิโลนะครับเบามากนะครับ น้ำหนักเบาๆ นะครับเดี๋ยวต่อมานะครับเราก็จะมาดูว่าภายในถุงมีอะไรบ้างนะครับ ก็แกะถุงมานะครับ ขั้นแรกก็จะเป็นหน้าท็อปนะครับ หน้าท็อป ก็ นี่นะครับหน้าท็อปจะเป็นประมาณนี้ นี่ ก็จะเป็นเขาก็จะมีถุงเคลือบหน้ามาอีกชั้นหนึ่งนะครับก็เราสามารถลอกออกได้นะครับถ้าเรา จะใช้งานนะครับเพราะลอกกันเขาติดมากันเป็นรอยนะครับเนาะ หน้าท็อป นี่เดี๋ยววัดหน้าท็อปกันอีกทีนะครับ มีอะไรอีกภายในถุง ต่อมานะครับ ก็จะเป็น ขา นะครับขานี่ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมแท่งแต่ว่าด้านในนะครับก็จะเป็นด้านในจะกลวงนะครับจะเป็น รูกลวงเนาะก็วิธีการครับอันนี้ก็มันจะมีขาด้านนี้ใช่ไหมเราก็ดึงออกอย่างนี้และไอ้ขาด้านเนี้ยจริงๆมันก็คือจะมา หา ร่องของ เขาอยู่แล้วเขาจะมีร่องสำหรับใส่ เจ้าตัวเขาเองอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นทรงนี้นี่นะครับ วิธีกลางเนาะ แล้วก็ มันจะมี เดี๋ยวให้ มันจะมีรูนะครับรูอยู่ใต้นี้นะครับแล้วก็จะเข้ากับเดือยนะครับ มันจะล็อกกันพอดีเดี๋ยวนะจะ แผนภาพให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันรูกับเดือยมันเป็นยังไงเนาะมันจะมีรูกับเดือยอยู่นะครับให้ล็อกเข้ากันพอดีนะครับ เนาะ ต่อมานะครับก็เอาหน้า top นะครับ หน้า top เนี่ยนะครับเขาจะมี เขาเรียกร่อง เห็นร่องตัวนี้เนาะร่องตัวเนี้ย จะอยู่เข้ากับร่องนี้นะครับเขาจะมีร่องของเขาอยู่นะครับ ก็เอาร่องวางเข้ากับร่องได้เลยนะครับ ร่องของหน้า top วาง นี่นะครับ นี่เห็นไหมเรียบร้อย นี่นะครับ พร้อมใช้งาน นะครับ คราวนี้ ในข้อมูลต่อมาที่เราจะต้องรู้นะครับก็คือ มันขนาดมันพอใช้งานไหมเนาะ ก็อันนี้ก็นี่นะครับวางกระเป๋าครับ วางเจ้าตัว เก้าอี้นะครับ แล้วก็วางอุปกรณ์ที่เป็นถุงของเขาเองนะครับ ก็ ถือว่า วางของได้ เยอะนะครับ ก็ถือว่าถ้าเกิดว่า2คนไปเขาเรียก2คนใช้ วางกับข้าววางอาหารนะครับก็ น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับสายที่ไล่เบาเนาะต้องการความเบาความคล่องตัวนะครับตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ เดี๋ยววัดความยาวนะครับความยาวใช้งานจริงนะครับ นี่นะบวกพลาสติกเลยก็คือ อยู่ที่57เซนนะครับนี่นะระดับเมตรวัดเลย57เซนความกว้าง นะครับ ความกว้างอยู่ที่41เซนนะครับความสูง นะครับจากพื้นเลย ความสูงจากพื้นอยู่ที่ประมาณ45เซนนะครับก็ ถือว่า น่าจะตอบโจทย์นะครับกับการใช้งานสำหรับ สาย แคมปิ้งที่ต้องการความเบาแล้วก็ความคล่องตัวนะครับก็ตัวนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับซึ่งน้ำหนักเบานะครับ ก็ ลองไปหาซื้อกันได้นะครับแล้วก็ข้อดีของ เราซื้อสินค้าที่มันค่อนข้างเป็นแบรนด์มีการรับประกันมีการ ที่สามารถเคลมได้นะครับก็จะดีนะครับเพราะว่ามันการใช้งานมันมีโอกาสที่จะเสียหายอยู่แล้วนะครับก็สำหรับ K2 นะครับก็ สามารถเคลมได้นะครับ ของอาการเสียของสินค้าในแต่ละตัวนะครับเราก็ ลอง เลือก ใช้ดูส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น้าแนะนำแล้วก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับของแบรนด์ K2 เองที่เป็นโต๊ะเนาะก็จะมีตัวที่ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับแต่อันนั้นก็ค่อนข้างจะมีน้ำหนักหน่อยสำหรับน้าก็จะ เลือกในของที่มันค่อนข้างจะเล็กแล้วก็น้ำหนักเบาเพราะว่าเริ่ม ขี้เกียจขนละมันจริงๆมันใหญ่มันก็ไม่ได้ใช้ อย่างคุ้มค่าหรือไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับ มันยิ่งเก็บเยอะก็จะยิ่งเหนื่อยนะครับก็สำหรับ ตัวนี้นะครับก็ลองไปหาดูกันได้นะครับเดี๋ยวน้าทิ้งข้อมูลกับทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับว่าถ้าใครอยากได้หรือใครที่จะเข้าไปหาดูหาซื้อนะครับมาใช้ นะครับก็หรือไม่ก็มาที่ร้านตัวแทนจำหน่ายที่อยู่ใกล้ๆเลยก็ได้นะครับเพราะว่า มันก็จะได้ดูของจริงด้วยแล้วได้สัมผัสเนาะ ซึ่ง ก็ ลองไปเลือกหาใช้กันได้นะครับเดี๋ยวนะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อใครลองเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามา วิธีเก็บนะครับ สำหรับวิธีเก็บเจ้าตัวนี้นะครับ เก็บยังไงเนาะ โอเค ก็เตรียมถุงไว้นะครับวิธีเก็บก็คือทำความสะอาด ให้เรียบร้อยนะครับแล้วเรา ก็จะดึง ออก นี่นะได้เลยนะครับทั้งสองฝั่งเนาะ ปึ๊บนะครับงัดออกงัดตรงนี้ออกจากร่องบากนี้นะครับเห็นไหมเพราะจะมีร่องสำหรับใส่ตรงนี้แล้วก็งัดออกแล้วก็พับแต่เราจะไม่สามารถม้วนอย่างนี้ได้นะครับเราจะพับเป็น เรียกว่า เนี่ยครับพับอย่างนี้พับอย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่ เรียบร้อยอันนี้เก็บเสร็จแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ ก็เก็บลงถุง เก็บลงถุง เรียบร้อยต่อมานะครับในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับก็ยก สองอันนี้ขึ้นเนาะยกสองอันนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ปล่อยมันลงมา เรียบร้อยทำความสะอาด ฐานหน่อยนะครับ ก็ ทำความสะอาดดูทำความสะอาดหน่อยนะครับ แล้วก็ นี่ เก็บลงถุง ครับแค่นี้เองครับพร้อมเดินทาง เล็กน้ำหนักเบาไปเดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้าด้วยนะครับขอบคุณครับ